เราไม่ได้ต้องมาเรียน ไม่ต้องมาเรียนรู้อะไร เรารู้อยู่แล้ว เรา perfect เรา perfect ทุกคนฟังดีๆนะ คนนี้เราบอกว่าเราเรียนรู้เพราะจิตวิญญาณเราโตขึ้น เติบโตขึ้น เราทุกคน perfect หมดอยู่แล้วค่ะ จิตวิญญาณก่อนมาเนี่ยทุกอย่าง perfect หมดเลย แล้วมาเกิดทำไม มัน perfect มากแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยสภาพการต่างๆอ่ะมันแค่เราอะ disconnect คือตัวเราเนี่ย disconnect คืออะไร ไม่ได้เชื่อมต่อ ไม่ได้เชื่อมต่อกับองค์ความรู้เท่านั้นเอง ไม่ได้เชื่อมต่ออะไรที่เราเคย คือมันปัญญาของจริงๆอะเรื่องที่ครูพูดในวันนี้ทุกคนนะจิตวิญญาณคุณรู้หมด แต่เพียงแค่ว่าเกิดมาเนี่ยคุณไปโดนอะไรบางอย่างมาบล็อก แล้วมันหลุดการเชื่อมต่อ พูดง่ายๆคุณเหมือนกับความรู้ของคุณมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi คุณหลุดอะร่างกายของคุณสมองของคุณ มันคือเหมือนมีสัญญาณ Wi-Fi อยู่ แต่ว่ามันหลุดการเชื่อมต่อไป มันหลุดจากอะไรบ้างนะคะคือการที่แบบหนึ่งหลุดจากการที่คุณอยู่ใน vibration ไม่ดี คุณอยู่ในคลื่น คลื่นไหนคุณก็รับรู้เรื่องพวกนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่แบบถ้าคุณอยากจะรับรู้คลื่นสูงๆ ปัญญาสูงๆ คุณก็ต้องเอาตัวเองมาอยู่ในคลื่นสูงๆ เท่านั้นเอง นี่พอถ้าสมมติว่าครูต้องบอกว่าคนที่อยู่ในเพจครูเนี่ยคลื่นอะระดับคลื่นความถี่สูงแล้วสูงกว่า ครูเชื่อว่าเราอะคลื่นความถี่สูงกว่าคนที่ไม่ฝึกจิตอยู่แล้วค่ะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ผ่านหน้าเพจครูสักหนึ่งรอบอะคุณจะต้องมีความแบบ <laughs> vibration ต้องยกขึ้นบ้างละถูกไหมนะยิ่งถ้าฟังครูมา2ปี3ปี แน่นอน vibration มันยกขึ้นมาละดังนั้นเนี่ยคลื่นของคุณก็จะมีอีกมันจะเป็นอีกโลกหนึ่งละแต่กับคนทั่วไปเนี่ยก็ยังเป็นคลื่นที่ยังคง อะไรก็ไม่รู้วุ่นวาย ทีนี้ไอการที่เราอยู่อย่างนั้นนะอยู่ในคลื่นต่ำๆไม่ได้ว่าเขาต่ำหรือสูงนะ แต่นี่มันเรื่องของคลื่นไม่ได้เหยียดว่าคนเราสูงกว่าเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่มันเป็นของคลื่นความถี่เพราะคลื่นความถี่ที่มันไม่ได้มันเป็นคลื่นความถี่แบบนั้นนะมันเกิดการที่ disconnect เลย disconnect กับตัวตนสูงของเรา ซึ่งตัวเราอยู่ในหลากหลายมิติ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม เราแค่มาต้องการประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์หรือดีหรือไม่ดี มันไม่ได้มีการตัดสินเหมือนโลกเราอะบางทีเราใช้สมองของการเป็นมนุษย์ในการตัดสินว่า อันนี้ดี อันนี้ไม่ดี อันนี้นี่นี่นู่นแล้วก็ใช้แบบนี้นะ แต่ในความเป็นจริงคือเราเป็นมหาปัญญามากๆแหละเป็น wisdom แบบใหญ่โตมโหฬารเข้ามาเพื่อแค่ เพราะในขณะที่เราเป็นมหาปัญญาแบบนั้นนะมันเป็นแค่แบบ thinking world อ่ะมันไม่สามารถที่จะแบบเฮ้ยฉันอยากจะจับดูบ้างว่าตัวเป็นแบบไหนมวลเนี่ยมันยังไงกินแล้วมันรู้สึกยังไง เรามาแค่ experience นั้นดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอะบางคนพยายามที่จะมาแบบเพื่อทำให้แบบฉันจะต้องผ่านตรงนี้ไปให้มันได้เลยเพราะฉันจะต้องเติบโตขึ้นฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นครูก็เคยมีความคิดอย่างนั้น ถามว่ามันถูกไหมมันไม่มีอะไรผิดถูกหรอกแต่ว่าบางทีมันพอเรารู้สึกว่าแบบ โอ้แบบฉันจะต้องสอบอีกแล้วฉันเหนื่อยจังเลยอีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบถ้าเราอะลองมองอีกมุมหนึ่งที่มันง่าย ๆ ก็คือว่าแบบโอเค ไม่ว่าอะไรจะเจอมาในชีวิต คือโอเค experience เพราะเราเองตอนนั้นอยากจะมี experience จังเลย อยากจะมีประสบการณ์จังเลย คือมันเรา perfect อยู่แล้ว it's just perfect อะอยู่ perfect อยู่แล้ว พอ get เรื่องนี้ไหมนะคะ เอาจริงนะจิตวิญญาณไม่ต้องแบบว่าพัฒนาเติบโตอะไรด้วยซ้ำคุณแค่ connect อย่างเดียวโอเคหมดละจิตวิญญาณมา experience มามีประสบการณ์ แต่สิ่งที่คุณจะต้องเจอปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหม คือเขาเพียงมากระเทาะเปลือกให้คุณให้เห็นว่าโลกนี้ไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องโลกนี้คุณแค่เป็นมีจิตวิญญาณมาเล่น ฟังดีๆนะ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับ เฮ้ยมันก็เรื่องเล็กๆเขาเรียกเคยได้ยินหรืออาจจะเคยคิดได้แล้ว แต่เรื่องนี้มันชัดเจนมากเลยคืองี้ การที่แบบพอเรามาเป็นตรงเนี้ยนะเราพอมาเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยบอกว่า แล้วเจอเรื่องที่มันหนักทุกคนเจอเรื่องหนักหมดของครูเองอะแบบมันต้องเจอแบบเยอะแยะอะไรขนาดนี้ เวลามันเจอหนักจนรับมือไม่ไหว ไม่ใช่หนักเล็กๆนะปัญหาเล็กๆน้อยๆแก้ปัญหาแบบ วันนี้แบบน้ำไม่ไหลไฟไม่ติดอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นปัญหาเล็กๆ ซึ่งโอเคก็ทำไปเถอะ แต่เมื่อไหร่ที่เจอปัญหาหนักแบบรับไม่ไหวอะแบบนั้นเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมมันคือเพื่อให้เราอะได้รู้ ในที่สุดครูก็ต้องพูดคำนี้แหละว่า เพื่อให้เราอะ ไม่ยึด <laughs> และก็ปล่อยวางครูเคยพูดไปในไลฟ์หนึ่งแล้วนะครูพูดไปไลฟ์หนึ่งแล้ว แล้วก็เป็น คลิป reel อันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่คนแบบแชร์เข้าไปเยอะมากเลยว่า สิ่งที่เราเจอพวกนี้เพื่อให้เราอะได้ปล่อยวาง เพื่อให้ปล่อยวางจากอะไรรู้ไหมปล่อยวางจากโลกสามมิตินี้ว่าแบบจริง ๆ แล้วอะคุณรู้ไม่รู้ตัวหรอว่ามันมี experience แล้วเป็นอะไรกับมัน แล้วทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางคนเนี่ย ไม่รู้สักทีไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้สักที แล้วครูจะบอกให้นะ คุณมีวิธีการหยุดด้วยนะว่าทำยังไงให้เขาไม่ส่งบทเรียนหนักมาแล้ว ไม่ส่งเรื่องหนักๆในชีวิตมาแล้ว อยากหยุดไหม อยากมีแบบนั้นไหมอยากหยุดไหมคือถ้าคุณยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องการปล่อยวาง คุณยังไม่ได้เรียนรู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้มีอะไรจริงเลย ถ้าคุณไม่เคยเรียนรู้เรื่องพวกนี้เลยเขาก็จะส่งมาเรื่อยๆ ส่งเพื่อกระเทาะให้จิตวิญญาณของคุณเริ่มคิด get ไหมอันนั้นเนี่ยวิธีวันนี้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยวันนี้หนูยังไม่ได้เจอเรื่องหนักขนาดนั้นนะคะแล้วหนูก็อยากเจออีกแล้ว คุณ มีสิทธิ์หยุดได้นะบอกว่าโอเคไม่ต้องส่งละ <laughs> ฉันจะหยุดทุกอย่างในวันนี้ เพราะว่าครูพอครูกลับไปดูนะ ในชีวิตอะปังปังแต่ละเรื่องมันแต่ละดอกนี้มันหนักมากเลย พอละต้องหยุดละ <laughs> หยุดละในการที่เนี่ยเดี๋ยวจะบอกวิธีนะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าคุณอยากจะหยุด ให้ไม่เอาละปันแบบจักรวาลอย่ามาทำให้ฉันต้องจนมุมแบบนั้น คือทุกคนถ้าคุณไม่เรียนรู้เรื่องพวกนี้ไม่เรียนรู้เรื่องพลังงาน ไม่รู้เรียนรู้เรื่องสัจธรรมพวกนี้เนี่ยนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เวลาที่มันปุ๊บเขาจะทำให้คุณรับมือไม่ไหวอะแล้วสุดท้ายเวลารับมือไม่ไหวทำไง มันก็ต้องปล่อยไง แล้วทำไมเราไม่เรียนรู้การปล่อยตั้งแต่แรก เนี่ยมันคือการหลบเลี่ยงพลังงานที่มันหนัก โอเคไหมถ้าคุณพูดง่ายๆเลยมันมีชื่อมันก็บอกอยู่ ถ้าคุณไม่อยากหนักทำไง ปล่อย <laughs> ถ้าไม่อยากเจอเรื่องหนักทำไงก็ปล่อยแค่นั้นเอง แต่อย่าเข้าใจผิดนะว่าการปล่อยนี้คือการไม่รับผิดชอบชีวิตคนละเรื่องนะคนละเรื่องนะ อีกครั้งหนึ่งที่ครูอยากทำมากอีกอันหนึ่งที่ครูอยากทำมากเพราะ spiritual camp เนี่ย มันต้องจัดแบบสัก หน่อยคือมันต้องใช้เวลากว่าจะจูนกว่าอะไรนานนะทุกคนสองแบบมันใช้เวลานานนิดนึง ก็อาจจะเป็นแคมป์สบายๆก็ว่าคิดว่าแบบจัด 6-8 คนเงี้ยโอเคถ้าสนใจค่อยว่ากันแต่ว่ายังไม่ได้คิดว่าจะเปิดจริงๆก็อยากอยู่แต่ตอนนี้กำลังคิดในปีนี้ในปีใหม่เดี๋ยวดูนะว่าใครที่แบบ เป็นไอเดียที่ดีไหมครูสาวก่อนเพราะว่าตอนนี้จริงๆคอร์สคุณแน่นมากเลยอะแต่อันนี้มันเป็นไอเดียที่ขึ้นมาเมื่อตอน2วันที่แล้ว คือครูอยากทำแบบนี้ทุกคน ปีใหม่เนี้ยครูอยากจูนพลังงานรวม โดยการที่ครูจะพานั่งสมาธิ นี่แหละนั่งสมาธิจูนนี่แหละนะแต่ว่าอยากจะแบบ เป็นสมาธิมหาชน <laughs> ได้ปะ มหาชน สมาธิปกติจัดสมาธิเนี่ยครั้งที่แล้วครูจัดอะไรนะ special meditation เอ้ยสมาธิขั้นสูงเนี่ยครูจัดแค่ไม่กี่คน5คน6คนก็เป็น VIP ไม่กี่คนนะก็ อยากจะจัดเยอะแบบเหมือน feel เหมือนเวลาคุณไปวัดไปนั่งสมาธิแบบนั้นน่ะแต่เนี่ยคุณมีวิธีการแบบจูนให้แล้วปีนี้จะเป็นปีดีของคุณอย่างเงี้ย ดีไหม เอาแบบราคาน่ารักน่ารักเนี่ยเป็นปีอยู่แล้วก็มานั่งสมาธิเหมือนคุณเข้าวัดอะ <laughs> แต่ว่าในที่นี้มันเป็นการจูนให้ชีวิตทั้งปีดีรู้ว่านั่งเพื่ออะไรจุดประสงค์อะไรแล้วคุณรู้คุณมีเทคนิคไงว่าทำไงให้คุณนั่งแล้วก็ไม่วอกแวก เดี๋ยวไหลดีไหมคิดเฉยๆคิดเฉยๆ <laughs> ว่าดีไหม <laughs> นะคะเพราะว่าตอนนี้ครูมีคอร์สกฎแรงดูดอยู่แล้วก็มีคอร์สจักรวาลแห่งจิตอยู่ด้วยนะคะก็ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นความคิดที่เข้ามาอยากทำสมาธิแบบคนเยอะแล้วก็ เนี่ยเราส่งพลังด้วยกันช่วยกันส่งพลังคือจริงๆแล้ว5-6คนมันก็ได้แต่ว่าถ้าพลังทั้งเยอะแล้วถ้าครูพาจูนเรื่องของแบบหัวใจใช้พลังงานความรักร่วมกันโอ้โหมันทะลุ อยากทำอ่ะแต่ว่าต้องดูก่อนว่าแบบเราต้องมหาชนไงแล้วคนส่วนใหญ่ถามว่าอะไรเรียนออนไลน์ได้ไหมออนไลน์ครูมีอยู่แล้วไง อันนี้อยากเจอตัว ดีไหมนะคะก็เอาอย่างนี้นะคะราคาวันนี้ถ้าคนสนใจนะ CF สมาธิถ้าวันนี้เนี่ยปกติครูจ่ายเป็นหมื่นนะคะแต่ว่าอันนี้ครูให้ราคาที่ Early Bird ตอนนี้เลยถ้าไลฟ์อื่นไม่ใช่ราคานี้ ถ้าวันนี้นะ 5,900 ค่ะ
ถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่ช่องครูพอลล่านักจิตวิทยากันเยอะๆนะคะ กดเลยตอนนี้ กดแล้วๆ <laughs> บ๊ายบาย